ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ได้ฉายอนิเมะดีๆ มาให้เรานั้นรับชมกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกิดชาตินี้แม่งมีแต่ดราม่า Attack on Titan Final Season Tensei Shitara Slime Datta Ken และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย และสิ่งที่ตามมาของการมีอนิเมะดีๆนั้นก็คือการมีภาคต่อของอนิเมะ ซึ่งการที่จะมีภาคต่อของอนิเมะเรื่องนั้นๆได้เนี่ย ในภาคแรกมันจะต้องได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นยอดเข้าชมอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์ ยอดขายมังงะและไลท์โนเวลที่พุ่งกระฉูด และยอดจำนวนคนที่รอติดตามจากเหล่าแฟนคลับ และสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในหัวข้อของอนิเมะเรื่องใดบ้างที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ กราบแนบแทบล่องจักรแลพวกโอตาคุวิปเหม็นเปรี้ยวทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม FulFong ก็ห่างหายกันไปตั้งสองอาทิตย์เลย ในช่วงเวลาที่ผมหายไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้หายไปไหนไกลหรอกนะครับ แล้วผมก็นั่งว่างๆ นั่งเล่นเกม อ่านโดจินไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ แล้วจู่ๆผมก็อยากกลับไปดูอนิเมะเก่าๆขึ้นมา ผมก็ปิดหูฟัง Discord แล้วไปนั่งดูยาวๆเลยล่ะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมได้กลับไปดู ซึ่งนั่นก็คือเรื่องผู้กล้าโลภผักกาด ไอ้เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โดนเลื่อนฉายภาคต่อมาหลายต่อหลายครั้งมากๆ ตอนแรกก็ว่าจะฉายในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็โดนเลื่อนมาฉายในท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และแม่งก็เลื่อนฉายไปอีก แล้วผมเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่ทำคลิปใหม่ในหัวข้อของ เจ็ด อันดับอนิเมะภาคต่อประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น ก็ไปดูกันเลยครับผม
待っていたんだろう。ずっと。にせんねんまえから。誰かを。
นับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่วันที่จะได้ฉายภาคจบบทสรุปของมหาสงครามระหว่างเหล่ามวลมนุษยชาติและเหล่าไททัน เมื่อทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของอนิเมะได้ประกาศออกมาว่า Attack on Titan The Final Season Part ทู จะมีกำหนดฉายในวันที่ เก้า มกราคมที่จะถึงนี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเนี่ยให้ favorite เลยล่ะครับ เป็นอนิเมะเรื่องแรกๆที่ผมนั้นดูและติดตามมานานแสนนาน ตั้งแต่วัยเด็กกระโปกหัดดูอนิเมะมาจนถึงวัยที่เรียกได้ว่าเป็น NEET อย่างเต็มตัวได้เลยล่ะครับ และภาคนี้ก็ได้สตูดิโอแมปป้าสตูดิโอเดิมที่ได้ทำ part หนึ่งมาในตอนต้นปีมาจะทำสำหรับภาคจบนี้ก็มารอดูกันนะครับว่าเขาจะทำออกมาได้ดีมากน้อยเพียงแค่ไหน หรือจะทำออกมาห่วยแตกกันแน่ ก็ต้องมารอรับชมกันแหละครับ โดยสำหรับอนิเมะเรื่อง Attack on Titan The Final Season นี้เนี่ยก็จะมีกำหนดฉายในวันที่ เก้า มกราคมนั่นเอง ก็รอติดตามและรอดูบทสรุปเรื่องราวของทั้งหมดได้เลยนะครับ
知らない奴らを命がけで守るなんて。
勇者様、どうかこの世界をお救いください。
ほう、この者たちが古から伝わる四聖勇者か。
Tate no Yuusha no Ariagari ผู้กล้าโล่ผงาด เรื่องราวของอิวาทานินาโอฟุมิ เด็กหนุ่มสุดแสนธรรมดาที่ถูกอัญเชิญไปต่างโลก แล้วก็ได้ถูกหักหลังโดยยายบิชและไอสวะ ที่ทำให้พระเอกของเรานั้น ดูแตกต่างไปจากต่างโลกเรื่องอื่นๆ ซึ่งสำหรับใครที่กำลังเบื่อๆอนิเมะแนวต่างโลกที่พระเอกพลังโหดๆแบบไม่สมเหตุสมผลแล้วเนี่ยผมก็ขอแนะนำให้ไปดูเรื่องนี้เลยละครับ ช่วงแรกๆก็ยังหงุดหงิดกับไอ้ราชาหน่อย แต่หลังๆผมรับรองว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียว โดยสำหรับวันฉายของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย ทาง Official ก็ได้ประกาศออกมาว่าจะฉายในซีซั่นสปริง สองพันยี่สิบสอง หรือก็คือเมษายนปีหน้านั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าจะโดนเลื่อนฉายอีกหรือเปล่า ก็เป็นว่ารอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันแหละครับ
またはぐれたら困るし、この階段意外と急で危ないし。
Karakai Jouzu no Takagi-san แกล้งนักรักนะ ดูยัง ไอ้พูดเองขืนเอง ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นผลงานมังงะแนวโรแมนติก love comedy ในรั้วโรงเรียน ที่ได้จัดทำเป็นอนิเมะภาคแรกกันในปี สองพันสิบแปด และยังหวานไม่พอ ในปีต่อมาก็ได้ฉายภาคสองมาให้ดูกันต่อยาวๆเลยโดยครั้งนี้ในที่สุดภาคสาม
見守りたい初恋が
ก็ได้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว
ここにある。
โดยสำหรับวันฉายของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะฉายในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นั่นเอง
私の手握り足りなかった？
ก็รอดูติดตามการบูลลี่ของน้องเหม่งในซีซั่นหน้ากันแล้วกันนะครับ
あら会長、今私のことを誘いましたか？
Kaguya-sama wa Kokurasetai สารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆสงครามประสาทความรักของเหล่าอัจฉริยะ เรื่องราวที่ต่างฝ่ายต่างยึดถือในศักดิ์ศรีของตนเอง ที่จะต้องหาทุกวิถีทางให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นมาสารภาพรักกับตนเองให้ได้ ชิโรกาเนะมิยุกิ ไอ้หนุ่มฐานะยากจนคนหนึ่งที่ได้ไต่เต้าตนเองขึ้นมาจนกลายมาเป็นประธานนักเรียน ชิโนมิยะคังุยะ รองประธานนักเรียนที่เป็นคนจากตระกูลใหญ่และร่ำรวย ทั้งสองเนี่ยมีผลการเรียนระดับอัจฉริยะ ซึ่งพวกเขาหลังจากที่ได้ทำงานร่วมกันมาสักพักหนึ่งก็แอบมีใจให้กัน และด้วยความหยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเนี่ยจึงทำให้ไม่มีอะไรคืบหน้า เรื่องราวของสงครามที่ตัดสินกันด้วยฝ่ายแพ้จะเป็นฝ่ายที่สารภาพรัก และฝ่ายชนะที่มึงโคตรจะบ้าบอเลยมึงคบกันเป็นซีรีส์แม่
和也くん、待った。髪やるの時間かかっちゃって。
どうかな。
ちくしょう、かわいい。
Kanojo Okarishimasu สะดุดรักยายแฟนเช่า หลังจากที่อนิเมะเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่าได้ฉายออกไปในซีซั่นซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ย ตัวของอนิเมะก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และทางผู้กำกับก็ยังออกมาบอกว่ายอดแผ่น Blu-ray นั้นขายดีถล่มทลาย จึงมีโอกาสสูงที่จะทำซีซั่นสอง และในที่สุดภาคสองก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว เรื่องราวของคิโนชิตะคาซุยะไอ้ง่างคนหนึ่งที่แม้ว่าจะอยู่มหาวิทยาลัยแล้ว แต่เขาเนี่ยก็เพิ่งจะได้มีแฟนเป็นคนแรกในชีวิต และยังไม่พอไอ้หมอนี่เนี่ยมันก็ยังโดนเธอบอกเลิกอีกด้วย และมันเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะใช้แอป Diamond แอปที่ใช้สำหรับบริการแฟนเช่า และคนที่คาซุยะได้ไปเช่าเนี่ยนั่นก็คือมิซึฮาระจิซึรุหญิงสาวที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างที่เธอเนี่ยได้เข้ามารับหน้าที่เป็นแฟนปลอมๆให้กับเขา และเรื่องราวความรักของไอ้งั่งคาซุยะกับไวฟูของผมจิซึรุจะเป็นเช่นไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันในภาคสองในปีหน้ากันนะครับ
神様、僕強くなりたいです。ここで立ち上がらなくて、ここで高みに手を伸ばさないで、いつ届くって言うんだ。英雄に憧れていた。みんなを救ってみせる。そんな英雄になりたかった。
Danmachi มันผิดหรือไงที่จะพบรักในดันเจียน แอนิเมชันสำหรับคนที่ชื่นชอบการผจญภัยในดันเจียน กับผลงานที่รับการดัดแปลงมาจาก light novel เรื่องราวการล่าฝันของเด็กหนุ่มกับเทพธิดาที่ตัวเล็ก ซึ่งในดันเจียนก็เต็มไปด้วยเหล่ามอนสเตอร์ที่ทำให้พวกเขานั้นได้ up skill และความสามารถนำไปสู่ความสำเร็จในฐานะนักผจญภัยสุดแข็งแกร่ง โดยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะฉายในปีหน้าอีกเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าภาคสามเนี่ยกูยังดูไม่จบเลยยัดแม่ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
この本を手にした者は、私と同じ青き光を双眸に宿し、やがて全てのヴァンピールを滅ぼす死神となるだろう。
Vanitas no Carte บันทึกแวมไพร์วานิทัส เรื่องราวการรักษาแวมไพร์ของวานิทัส และโนเอบุตรแห่งนาวา แวมไพร์ที่เดินทางมายังปารีสเพื่อตามหาตำราของวานิทัส เรื่องราวการเดินทางที่ทำให้พวกคุณเพลิดเพลินไปกับการชมบรรยากาศยุควิกตอเรีย ที่ผสมผสานกันระหว่างความเป็นวิทยาศาสตร์แนว steampunk ในเมืองปารีส และในที่สุดบันทึกแวมไพร์วานิทัสก็ได้ประกาศสร้างภาคสอง หลังจากที่ได้ฉายจบไป ก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วบูมมากๆ มีให้ดูแบบฟรีๆและถูกลิขสิทธิ์ได้หลายช่องทาง อีกทั้งยังมีภาคไทยอีกด้วย โดยสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็จะฉายในเดือนมกราคมปีหน้านั่นเอง โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีตกหล่นเรื่องใดไปบ้างก็คงไม่เป็นไรแหละอืมเดี๋ยวจบถ้าว่าคลิปนี้มันบูมขึ้นมาแล้วก็ part สองก็คงจะออกมาเองแหละครับแต่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักสำหรับใครที่สนใจและอยากดูอนิเมะเรื่องต่างๆที่ผมได้พูดเอาไว้ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอแนะนำเว็บไซต์สำหรับการดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์แบบง่ายๆเพียงแค่คุณพิมพ์ชื่อเรื่องของอนิเมะไปแล้วก็จะเจอช่องทางการดูอยู่มากมายก่ายกองก็ฝากเว็บไซต์ดีๆอันนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอบคุณ thank you ありがとうございますกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ Log out.